สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เลิกเศรษฐีเป็นแม่ค้า บ้านส้มธัญสินี ออกช่องเจ็ด เจอยืนขายขนม เคยตั้งเป้าเอาไว้ว่า อยากจะแต่งงาน แต่ก็เหมือนว่าฟ้านั้นเล่นตลกสำหรับดาราสาวอย่างส้มธัญสินีที่ได้เลิกลากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ จิน นครินทารา และจบรักสี่ปี แต่เจ้าตัวนั้นก็ขอเดินหน้าต่อเลิกคาดหวังเรื่องความรัก ปล่อยให้เป็นไป เป็นเรื่องของชะตา ไม่เข็ดรัก ยังอยากวิวาห์อยากมีลูก ถามว่าจบสวยไหม ตอนแรกก็เหมือนจะไม่นะคะ แต่ตอนหลังก็ได้มีการคุยและปรับความเข้าใจกัน ณ ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะคะ เราก็ยังคุยกันได้ เหมือนเราเคยเป็นที่ปรึกษาทุกๆอย่าง ก็เลยคุยกันได้ แต่ก็ไม่คิดเหมือนเดิมแล้ว จนบางครั้งก็ทำให้คิดว่าไม่ต้องคาดหวังให้มันดีเหมือนกัน ซึ่งต้องเมื่อไหร่หรือถึงเวลามันก็คงจะมาเอง ก็เลยไม่รู้ว่าจะนั่งคิดไปทำไม และก็เคยมีนะที่นั่งคิดเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึก และเราก็คิดว่ามันไม่ดี ซึ่งมันคงจะเป็นจังหวะของชีวิต การเปิดหัวใจรอรักใหม่ ใครเข้ามาก็พร้อมเปิดใจ เป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่เดินหน้า ก็เปิดนะคะ ตั้งแต่เราเลิกลาไปอย่างเป็นทางการ เราก็รู้สึกยินดีที่จะคุยกับใครนะ มันไม่ใช่ว่าเปิดหรือปิดหรอก ถ้ามีใครเข้ามาเราก็ศึกษา เราไม่ได้เอาความรักครั้งเก่ามาเปรียบเทียบกับความรักครั้งใหม่ และเราก็เอามาทบทวนดีกว่า ก็ไม่ได้ถึงกับว่าฉันจะไม่รักใคร ก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆไป ถ้ามีใครเข้ามาคุยก็คุย ยุคใหม่แล้ว เราต้องเดินหน้าค่ะ อย่าไปคาดหวังอะไรกับคนอื่นมากเกินไป เพราะเรามองแล้วว่าอะไรที่มันควรจะเป็นไป มันก็ต้องเป็น และถ้ามันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ คนคบกันนานกว่าเรา ห้าปี สิบปี และก็เลิกกัน ฉะนั้นอย่ามัวไปนั่งคิดอะไร คือเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายค่ะ และก็ยังมีความคิดที่อยากจะแต่งงาน ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้นะคะ แต่ว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องแต่งงาน ยังไงก็คงต้องแต่ง ถ้าใครที่มีความคิดว่าชีวิตนี้จะไม่แต่งงาน ก็จะได้ไม่ต้องเข้ามาหาเรา ยังอยากจะมีครอบครัว อยากมีลูกเหมือนเดิมค่ะ และอยากจะแต่งงานเมื่อก่อนเราตั้งแผนไว้ว่าครบสองปีแต่งครบกี่ปีแต่งแต่พอตอนนี้เรามองว่าเมื่อมันถึงเวลามันก็จะถึงเวลาเองปัจจุบันนั้นเจ้าตัวได้หันมาขายขนมเพราะงานแสดงไม่มีแล้วประกอบกับช่วงนี้ไม่ได้สังกัดช่องไหนด้วยจึงตัดสินใจไปเรียนทำขนมซึ่งเป็นความตั้งใจที่มีเอาไว้มานานแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากโซเชียลนิวส์อัปเดตครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ